จักรพรรดิแสนกล ภาคจอมใจจักรพรรดิตอนที่3พ่อสื่อมาแล้ว ในยุทธภพผู้มีผู้ที่ปรารถนาดาราอัคนีอยู่ ถ้าไม่ใช่หลักพันคนก็800แต่ส่วนใหญ่ทำได้เพียงแค่คิดเท่านั้นค่ายกลเก้าดาราถูกสร้างขึ้นโดยศิษย์น้องร่วมสำนักของปรมาจารย์ลู่ปัน รูปปันเป็นช่างไม้และนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงในยุคราชวงศ์โจวของจีนโบราณได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งช่างไม้จีนว่ากันว่าเครื่องมือช่างพื้นฐานเช่นเลื่อยกบสายไม้ไม้พุทธฉากสว่านเจาะและเครื่องมือเขียนเส้นตรง ล้วนเป็นผลงานการประดิษฐ์ของลู่ปันทั้งสิ้น ภายในค่ายกลเก้าดาราชั้นฟ้าเต็มไปด้วยกลไกอันตรายมากมายหากพลั้งเผลอแม้เพียงน้อยนิดก็อาจต้องจบชีวิตลงได้อันที่จริงแล้วไม่กี่ปีให้หลังก็มีคนในยุทธภพมาทิ้งชีวิตอยู่ที่นี่ไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เองเสียงเล่าลือจึงทวีความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีกก่อนหน้านี้แม้ต้นยาวจะเคยได้ยินข่าวคราวมาบ้างทว่าแต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องในยุทธภพของดินแดนจงหยวน ดินแดนจงหยวนหมายถึงที่ราบภาคกลางก็คือพื้นที่ภาคกลางของจีนอยู่ระหว่างแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำแยงซีเกียงปัจจุบันคือมณฑลซานซีเหอหนานหูเป่ยฮานฮุยและชานตง และไม่ได้นำมาใส่ใจด้วยรู้เพียงแต่ว่าเป็นสถานที่ที่มีแต่อันตรายและก็อันตรายต้นยาวยังคิดอยู่เลยว่าถ้าภายภาคหน้าได้ไปเจอเข้าก็จะเดินเลี่ยงไปเสียใครจะไปคาด ถึงแล้วว่า จะได้บุกเข้าไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนี้ต้นไปเย่เก็บกรองไม้เข้าไปในแขนเสื้อก่อนจะหมุนกายเดินจากไปต้นยาวก็ แขน ทั้งสองคนไม่พูดไม่จาอะไรเลยตลอดทางกลับไปโรงเตี๊ยมรอจนกระทั่งถึงหน้าประตูห้องนอนต้นไปเย่ตบบ่าอีกฝ่ายและกล่าวว่าคืนนี้ลำบากจะแล้วรีบกลับไปนอนเถอะ ต้นยาวหลบ เขาแล้วผลักประตูเดินเข้าไปเสียเองต้นไปเย่ร้องเตือนตามหลังนี่มันห้องนอนของเปิ่นหวังนะให้ข้าดูหน่อยต้นยาวนั่งลงข้างโต๊ะพลางยื่นมือออกมาดูอะไรต้วนไปเย่แซงถามทั้งที่รู้ดีแก่ใจก็ต้องเป็นดาราอัคนีนะสิต้นยาวตอบพวกคนในยุทธภพพวกนั้นทำไมถึงอยากได้มันนักและทำไมท่านถึงต้องการมันด้วย ต้วนไปเย่ตอบสั้นๆว่าไม่รู้สิต้วนหยางไม่รู้เนี่ยนะ ไม่ใช่ข้าที่อยากได้แต่มีคนอยากได้ต้วนไปเย่เอ่ยอย่างมีเหตุมีเหตุผลยิ่งในเมื่อเจ้ากับข้าต้องผ่านมาทางนี้อยู่แล้วก็เหมาะเจาะที่จะแวะไปเอามาพอดี พูดง่ายเนี่ยนะแวะไปเอามาเนี่ยนะต้วนยาวโกรธเป็นฟืนเป็นไฟจิ้มนิ้วลงบนโต๊ะท่านรู้หรือเปล่าว่าข้างในนั้นมันอันตรายแค่ไหนอันตรายกว่านี้เจ้าก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยครบถ้วนแล้วนะต้วนไปเย่เอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่อนาทรร้อนใจ นอกเหนือจากสกปรกมอมแมมไปบ้างมีอะไรเสียหายเลยนี่ ต้นยาวคิดว่าหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่แน่ว่ายังไม่ทันจะถึงเมืองหลวงตัวเองคงถูกคนผู้นี้ยั่วโมโหจนอกแตกตายไปก่อนเป็นแน่ หลังจากมองตามอีกฝ่ายเดินกลับไปถึงห้องต้วนไปเย่ก็เปิดกล่องไม้และหยิบไข่มุกเม็ดหนึ่งออกมาผิวสัมผัสของมันไม่เรียบลื่นสีสันก็ค่อนข้างทึมทึบทั้งยังห่อหุ้มไปด้วยเศษผ้าราถูกดึงขึ้นมาจากกลุ่มขอทานก็ไม่ปาน ดูแล้วไม่น่ามีราคาค่างวดเท่าไหร่นัก ต้นไปเย่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาหมุนมันไปมาในมืออยู่นานสองนานแต่ก็ยังไม่พบเงื่อนงำอะไร ในห้องถัดไปต้นยาวที่โกรธกับฟัดกับเฟียดอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นเตียงทั้งตั้งอกตั้งใจหลับเต็มที่กว่าจะตื่นก็ปาไปช่วงเที่ยงของวันรุ่งขึ้นแล้วทั้งยังไม่ยอมไปหาต้วนไปเย่แต่กลับลอดผ่านหน้าต่างออกไปเที่ยวเตร่แทน พอซื้อขนมฟังนิทานเสร็จก็ไปร้านอาหารสั่งของกินมาโต๊ะใหญ่กระทั่งเย็น ย่ำค่ำมืดถึงจะกลับโรงเตี๊ยม ต้วนไปเย่กำลังนั่งดื่มชาอยู่ที่โต๊ะเอาไปต้วนยาววางขวดยาในมือลงบนโต๊ะดังกึกข้ายืมใช้ครัวข้าวเพิ่งจะต้มเสร็จพอดี ต้วนไปเย่ยิ้มนึกว่าเจ้าจะลืมไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่15ต้นยาว นั่งเท้าคางเฝ้าต้วนไปเย่อยู่หน้าประตู พ่อค้าพุงโตนายหนึ่งที่น่าจะดื่มหนักไปหน่อยกำลังเดินผ่านไปพร้อมพูดคุยกับสหายเรื่องการค้าขายด้วยเสียงอันดังผลก็คือหัวเราะเสียงดังฮ่าฮ่ายังไม่ทันจบก็เหลือบไปเห็นหนุ่มน้อยวัย 13-14 กอดกระบี่จ้องเขม็งมาที่เขาดุร้ายน่ากลัวราวกับเป็นมัจจุราชน้อยก็ไม่ปานจึงเงียบเสียงลงเดินย่องกลับห้องไปอย่างรวดเร็ว ต้วนไปเย่ดื่มยาต้มรวดเดียวจนหมดและนั่งสงบจิตกำหนดลมหายใจบนเตียงผ่านไปหนึ่งชั่วยามถึงจะลืมตาขึ้นมา หนึ่งชั่วยามเทียบเท่ากับ2 ชั่วโมง ขออภัย พนักงานมาส่งพัสดุ ต้วนไปเย่ดื่มยาต้มรวดเดียวจนหมดและนั่งสงบจิตกำหนดลมหายใจอยู่บนเตียง จิตนั่งลมปราณเลยนะใช่ไหม นั่งฝึกลมปราณอยู่บนเตียงผ่านไปหนึ่งชั่วยามก็ประมาณ2 ชั่วโมงถึงจะลืมตาขึ้นมาจะตายไหมต้นเหยายืนพิงประตูถามต้นไปเย่ตอบว่าภายใน3 ปี 5 ปียังไม่ตายแน่ๆ ต้วนเหยาเบะปากคนชั่วอายุยืนเป็นพันปี มาจากสำนวนคนดีมักอายุสั้นคนชั่วอายุยืนเป็นพันพันปี ต้นไปเย่ขำเพริด ข้าคิดสิว่าเจ้าจะไม่อยากให้ข้าอายุสั้นก็แล้วกันต้นเหยาหาวอดวอดบิดขี้เกียจแล้วกลับไปนอน ด้านเมืองหลวงคดีฆาตกรรมถูกเก็บงำเอาไว้ก่อนข้าทาสบริวารที่กูหลีพามาด้วยต่างถูกจัดแจงพักอยู่ภายในวังหลวงชั่วคราวเส้นทางจากเมืองหลวงถึงแคว้นอันนี้รวมทั้งไปและกลับนั้นต่อให้ใช้ม้าชั้นดีฝีเท้าเร็วที่สุดกลับและควบมาหยุดทั้งวันทั้งคืนอย่างน้อยยังต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือนให้เร่งอย่างไรก็เร่งไม่ขึ้น <laughs> 3 เดือน ฝ่าบาทยามบ่ายวันนี้สื่อสีกงกงที่กำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องทรงพระอักษรกล่าวขึ้นแม่ทัพเซินกลับมาแล้วพะเยาค่ะรีบให้เข้ามาชูเหยียนดีใจยิ่ง พลางขยับรายงานทั้งหมดไปไว้ด้านข้างแม่ทัพเซินเชิญเข้าไปเถอะขอรับสื่อสีกงกงช่วยเปิดประตูให้เขาและกดเสียงต่ำกล่าวอีกว่าที่ฝ่าบาททรงเรียกแม่ทัพเซินกลับมาก็เพราะเรื่องไม่นานไม่เพิ่งเกิดเรื่องไม่สงบในราชสำนักนะขอรับเซินเซียนฟานแย้มยิ้ม สาวเท้าเข้าห้องหนังสือไปในยุทธภพแห่งดินแดนจงหยวนไม่มีผู้ใดไม่รู้จักปราสาทขาวสุริยันจันทราอันเลื่องชื่อของตระกูลเซินเจ้าสำนักเท่าเซินเฟิง เจ้าสำนักเท่าเซินเฟิงมากด้วยคุณธรรมและบารมีเซินเชียนเฟิงบุตรชายคนโตวรยุทธ์สูงส่งเป็นที่รู้จักกันทั่วว่าจะได้รับเลือกเป็นประมุขยุทธภพรุ่นต่อไปเซินเชียนเซียนบุตรชายคนรองแม้ไม่เคยออกสู่ยุทธภพแต่เป็นคุณชายตระกูลสูงผู้องอาจงามสง่าเซินเซียนหลิงบุตรชายคนที่สี่จิตใจใสซื่อมีเมตตาทั้งยังร่าเริงมีชีวิตชีวากล่าวกันว่าเพียงยิ้มเดียวก็สามารถทำให้มวลบุปผาแย้มบานกลางเหมันฤดูได้ เหมันที่ผ่านพ้นไปหมายถึงฤดูหนาว ส่วนบุตรชายคนที่สามคือเสินเชียนฟานเทพนักรบผู้เลื่องชื่อของอาณาจักรชูนั่นเองไม่ว่าจะเป็นช่วงแรกเริ่มของการห้ำหั่นแย่งชิงบัลลังก์หรือในตอนหลังที่ต้องปราบปรามจลาจลตระกูลเสินและสร้างความดีความชอบมาโดยตลอดด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ชูเหยียนมองเสินเชียนฟางเป็นคนสนิทก่อนหน้านี้เสินเชียนฟานคิดจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่เจียงหนานแต่ใครจะคาดคิดว่าไปได้ไม่ถึงครึ่งเดือนก็ต้องถูกราชโองการลับเรียกกลับมาอีกรอบ ลำบากท่านแม่ทัพแล้วชูเหยียนเดินลงมาจากบัลลังก์มังกร ฝ่าบาทตระหนักเกินไปเป็นหน้าที่ของกระหม่อมอยู่แล้วเสินเชียนฟางถามราชสำนักเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพะยาค่ะเรียกเจ้ากลับมาพ่อทางจวนสกุลหลิวคล้ายจะมีความเคลื่อนไหวชูเหยียนตอบเราอยากจัดการพวกเขาสิ้นซากในคราวเดียว ฝ่าบาทมีพระประสงค์จะเลื่อนแผนการขึ้นมาหรือพะยาค่ะเสินเชียนฟานรู้สึกผิดคาดนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่ยังมีอีกเรื่องชูเหยียนเอ่ยไม่รู้เจ้าเคยได้ยินมาบ้างหรือยังเสินเซียนฟานส่ายหน้า กระหม่อมควบม้าจากปากประตูเมืองตรงมายังวังหลวงทันทีไม่ได้พูดคุยกับผู้ใดระหว่างทางไม่ยินข่าวลืออะไรพะยะค่ะ กูลี่ถูกฆ่าตายแล้วชูเหยียนกลับไปที่นั่งบัลลังก์มังกรเป็นจวนสกุลหลิวทำหรือพะยะค่ะเสินเชียนฟางขมวดคิ้วทันควันเจ้าเองก็คิดเช่นนั้นสินะชูเหยียนเราะเย็นเราเองก็คิดอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ใช่ไหมพะยะค่ะเสินเจียนฟานเอ่ยอย่างระมัดระวัง ต่อให้จับตัวได้ก็ได้แต่แซงทำเป็นยังจับไม่ได้อยู่ดีชูเหยียนตอบจะให้ทำอย่างไรได้เสินเจียนฟานถามอย่างเชิงเช่นนั้นฝ่าบาทมีพระประสงค์จะทำอย่างไรต่อไปหรือพะยะค่ะ เราเขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องนี้และสั่งให้คนนำไปส่งที่แคว้นอานีแล้วชูเหยียนกล่าวด้วยสายของซาตา กลัวก็แต่ว่าจะถูกคนยุแยงยิ่งไปกว่านั้นเดิมทีเรื่องนี้ต้าฉูของเราก็เป็นฝ่ายผิดก่อนพลั้งเผลอเพียงนิดก็จะถูกผู้คนคอนหาได้ กระหม่อมเข้าใจแล้วขอรับเสินเจียนฟานผงกศีรษะพยาค่ะไม่อ่อนดีกว่าเนาะ ไอ้ชิงเร่งรีบมาตลอดทางก็คงจะเหนื่อยแล้วกลับไปพักผ่อนที่จวนก่อนเถอะชูเหยียนกล่าวส่วนเรื่องอื่นนั้นเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยหารือกันอีกทีทูลฝ่าบาทสื่อสีกงกงส่งเสียงจากด้านนอกเข้ามาพอดีใต้เท้าหลิวแห่งกรมพระคลังเรื่องสำคัญขอเข้าเฝ้าพะเยียคา แม่ทัพเซินชะงักเท้าหยุดอยู่ตรงประตูไปรอที่ด้านในก่อนเถอะชูเหยียนโบกมือทางเซินเซียนฟานเป็นสัญญาณบอกให้รีบหลบไป เซินเซียนฟานรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกใต้เท้าหลิวเปิดเผยจริงใจหน้าท้องก็ใหญ่แลดูมีฐานะเดิมทีควรจะต้องเป็นที่ชื่นชอบผู้คนถึงจะถูกแต่ปัญหาก็คือเขาพูดมากราวกับอิสตรีและยังชมชอบทำตัวเป็นพ่อสื่อพ่อชัก หมายมั่นปั้นมือยกหลานสาวของตนให้แต่งกับเสินเซียนฟานมาโดยตลอดหากพบหน้ากันเมื่อไรก็จะพร่ำไม่หยุดทำถึงกระทั่งวางแผนฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้ด้วยซ้ำไปช่างชวนให้คนปวดหัวยิ่งนัก ดังนั้นให้หลบไปไม่ต้องพบกันจะดีกว่าเหล่าเสินถวายบังคมฝ่าบาทใต้เท้าหลิวถือภาพเหมือนม้วนดึงอยู่ในมือ เสินเซียนฟานกุมขมับอยู่ด้านหลังฉากกันลมอ้ายชิงลุกขึ้นเถอะชูเหยียนเรียกข้ารับใช้ให้นำเก้าอี้มาให้เป็นกรุณาฝ่าบาทหลังจากแต่เท้าหลิวนั่งลงสิ่งที่พูดถึงเป็นอย่างแรกคือแม่ทัพเซินเมื่อสักครู่ที่ประตูวังกระหม่อมได้ยินว่าแม่ทัพเซินกลับมาแล้วหรือพะยะค่ะ ชูเหยียนลูบคางกลับจวนแม่ทัพไปแล้วล่ะแต่เท้าหลิวดวงตาฉายความดีใจเห็นในชั้นวางแผนจะไปเยี่ยมเยียนถึงจวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสินเซียนฟานตัดสินใจกินข้าวในวังให้เสร็จก่อนแล้วยามจือค่อยกลับจวนที่อ้ายชิงมาถึงห้องหนังสือนี้ก็เพื่อมาหาเซียนฟางหรอกหรือชิวเหยียนถามไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้วพะเยียค่ะแต่เท้าหลิวผุดลุกขึ้นยืนและถวายม้วนผ้าภายในอ้อมแขน <coughs> นี่คือภาพเหมือนที่แคว้นเกาหลีเพิ่งจะส่งมาให้เมื่อวานนี้พะเยียค่ะ แคว้นเกาหลีคือเกาหลีนั่นแหละ ต้องการให้เราแต่งตั้งฮวงโหอีกหรือชูเหยียนขมวดคิ้วมองหญิงสาวงดงามอ่อนแอนในภาพวาดคนนี้ไม่ใช่พยาคาแต่เท้าหลิวสายหน้าไม่หยุดหากฝ่าบาทมีพระประสงค์แต่งตั้งฮวงโหก็ย่อมต้องคัดเลือกมาจากทั่วทั้งอาณาจักรเรียกหญิงสาวที่มีอายุเหมาะสมความประพฤติดีงามเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมปัญญารูปลักษณ์เข้ามาในวังต่างหากพยาคาสตรีที่หน้าตาธรรมดาทั้งยังมาจากต่างแดนเช่นนี้ไหนเลยจะสามารถมาเป็นตำแหน่งฮวงโหแห่งต้าชูและเป็นมารดาของแผ่นดินได้พอกล่าวจบยังเสริมต่ออีกว่ายิ่งไปกว่านั้นดูแล้วผอมแห้งเกินไปพยาคาคงคลอดบทยากเป็นแน่ชูเหยียนก็ <coughs> ต้นไปเย่ไอโครโครกอยู่ในโรงเตี๊ยมเฮ้เฮ้เฮ้ต้วนยาวรีบปิดปากโถที่อยู่เบื้องหน้าเกรงว่าเขาจะเป่านอนพิษกู่ของตนจนมันหนีไป ต้นไปเย่กล่าวว่ารู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยแต่งงานซักก็หายแล้วต้นยาวพูดส่งเดชต้นไปเย่สงสัยแต่งงานนี่รักษาโรคปวดหัวได้ด้วยหรือก็น่าจะได้นะได้ยินว่าแต่งงานแล้วรักษาได้สารพัดโรคเลยต้วนยาวย้ายหนอนพิษกู่ไปใส่ไว้ในขวดคราก่อนตอนผู้หญิงสามปวดท้องแม่ยายหวังพูดว่าแต่งงานมีลูกซาเดียวก็หายแล้วท่านก็ลองไปคลอดสักคนสิต้วนไปเย่หาตูนี่น่าจะคลอดพอเห็นใบหน้าเปี่ยมสุขแต่เท้าหลิวแล้วชูเหยียนก็อยากให้ข้ารับใช้มาแบกเขาออกไปเสียเหลือเกินจะได้ไม่ต้องปวดหัวอีก แต่เห็นได้ชัดว่าแต่เท้าหลิวยังไม่รู้สึกอยากจะกลับแต่อย่างใดชูเหยียนได้แต่ถามว่าถ้าอย่างนั้นทำไมอยู่ดีๆอ้ายชิงถึงถือภาพนี้มาให้เราดูกันล่ะสตรีนางนี้คือน้องสาวเจ้าแคว้นเกาหลีมีนามว่าจินซูพยาคาแต่เท้าหลิวกล่าวเป็นในอายุอานามก็ถึงวัยออกเรือนพอดีแต่กลับไม่ยอมแต่งงานกับใครถามอยู่หลายครั้งว่ากว่าจะยอมเอ่ยปากให้ก็หมายปองต้วนหวังแห่งชีนานพยาคา ชูเหยียนหาใครนะแต่ท้าวหลิวกล่าวทวนให้เองอีกหนต้นหวังแห่งชีนานพยาคา ต้วนหวังแห่งชินนานไปยังต้วนไปเย่น่ะเหรอชูเหยียนหา เสินเจียนฟานอยู่หลังฉากกระลำเย็นแล้วประหลาดใจยิ่งในเมื่อองค์หญิงรัฐบรรณาการของตงเป่ยถูกตาต้องใจในตัวต้นหวังแคว้นบรรณาการ หมายถึงต้วนไปเย่เนื่องจากใช้แซ่ต้วนมีนศักดิ์เป็นหวังก็ถูกเรียกสั้นๆว่าต้วนหวัง <coughs> ตงเป่ย ดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเป็นพื้นที่ซึ่งเชื่อมระหว่างจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันประกอบด้วยมณฑลเหลียวหนิงจี้หลิน เหยหลงเจียงและพื้นที่ทางตะวันออกของเขตปกครองตนเองมองโกเลียในอันได้แก่เมืองหูหลุนเป๋ยเอ่ยเมืองชินอันเมืองถงเหลียวเมืองฉือเฟิงและเมืองซีเหลียนเกอเหรอ ในเมื่อองค์หญิงรัฐบรรณาการของตงเป่ยถูกตาต้องใจตัวหวังแคว้นบรรณาการชีนานและทรงภาพเหมือนเข้าในวังของตาชิวทำไมกันเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับอ้ายชิงหรือชิวเหยียนก็ถามเช่นกันต้วนหวังนิสัยดุดันดื้อรั้นทั้งยังเคยเรื่องผิดใจเกาหลีหวังมาก่อนอีกด้วย <coughs> เกาหลีหวัง ออกแห่งแคว้นเกาหลี ใต้เท้าหลิวอธิบายเกาหลีหวังปวดหัวกับเรื่องนี้มากที่ยังรับมือน้องสาวตัวเองเอาแต่โวยวายไม่ไหวอีกต่อไปเพราะอับจนหนทางแล้วจริงๆถึงได้คิดวิธีนี้ออกมาพะยะค่ะวิธีอะไรชูเหยียนยกถ้วยชาขึ้นกรบเกลื่อนเกาหลีหวังคิดจะทูลขอให้ฝ่าบาททรงร่วมมือด้วยเพื่อให้ต้วนหวังยอมรับการสมรสนี้พะยะค่ะรอยยิ้มใต้เท้าหลิวสุขสมอย่างเห็นได้ชัดต่อให้ไม่อาจเป็นชายาเอกได้เป็นแค่อนุก็ไม่เป็นไรเกาหลีหวังไม่ใส่ใจเรื่องนี้ขอแค่ได้แต่งงานก็พอแค่ได้แต่งงานก็พอพะยาค่ะ เสินเซียนฟานยืนเอนกายอยู่ด้านหลังรู้สึกยกย่องใต้เท้าหลิวจากใจจริงเป็นพ่อสื่อพ่อชักได้ตั้งแต่ตรงเป่ยจรดซีหนานถือเป็นคนมีความสามารถผู้หนึ่งเลยทีเดียว จบตอน ยังไม่เข้าเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวเกิน